เราจะทำ digital transformation กันยังทำไม่ทันเสร็จเลย เราก็ต้องทำ transformation ด้วยการทำเป็น quantum transformation ละ
อืม
เรื่อง quantum internet เอยเรื่องของการสร้าง โครงสร้างของโลกใหม่เรื่องของ Smart City เนี่ย อันเนี้ยมันก็จะมาเกี่ยวกับสงครามโลกครั้งที่สามที่เรียกว่ารื้อร้างสร้างใหม่ในเมืองด้วยนะครับคุณแมว
อืม
เพราะ Smart City มันเหมาะกับการสร้างจาก เมืองที่ไม่มีอะไรเลยแล้วสร้างขึ้นมาใหม่ ไม่ใช่จะรากฐานของเมืองเดิมครับเกาะแมนฮัตตันเนี่ยตึกเก่าๆอยู่กันมาเป็นร้อยปี ตึกโบราณเนี่ยกลายเป็นตึกที่ทันสมัยแบบในเซินเจิ้นแบบในเซี่ยงไฮ้ได้ยังไง ก็ต้องรื้อร้างสร้างใหม่ครับถ้าจีนสามารถที่จะยึดไต้หวันได้เนี่ยเท่ากับบริษัท ที เอส เอ็ม ซี กับ MediaTek เนี่ยจะกลายเป็นสัญชาติจีนนะครับไม่จะไปเปลี่ยนจากสัญชาติไต้หวันไปแทน
อืม
ดังนั้นตัวสินค้าเทคโนโลยีระดับสูงทั้งหมดเลยเนี่ย ถ้าหากเกิดสงครามโลกครั้งที่สามขึ้นมาเนี่ยจีนจะเป็นผู้นำสหรัฐสหรัฐถึงพยายามที่จะให้ทางด้าน ที เอส เอ็ม ซี อะครับย้ายไปอยู่ที่สหรัฐอเมริกาแล้วก็เราก็พยายามที่จะเอาตัวเทคโนโลยีสูงสุดไป แต่ว่าทางนี้ก็ยังยังไม่ยอมที่จะย้ายไปนะครับ ถ้าไปถึง เอ จี ไอ เนี่ยมัน มันจะฉลาดกว่ามนุษย์และแล้วถ้ายิ่งประมวลผลด้วยควอนตัมด้วย เพราะ Smart City จำเป็นต้องใช้ควอนตัมในการประมวลผลนะครับ ในการบริหาร City ทั้ง City เลย เพราะว่ามันมีแอปพลิเคชันที่มีรายละเอียดค่อนข้างเยอะมากครับ คือเรื่องของนวัตกรรมนะครับในการทำพวกสินค้าเทคโนโลยีสินค้าไฮเทคนะครับ
ค่ะ อืม
ซึ่งถ้าเรามองแค่สินค้าไฮเทคเนี่ยมันมันยังเป็นมุมแค่เล็กไปอะครับสิ่งที่เขาต้องการที่จะไปสู่คือการสร้าง Smart City อะครับ
อืม
เป็นเมืองอัจฉริยะที่เกิดขึ้นนะครับ ตอนนี้เราได้ยินคำว่า Smart City กันเยอะมากขึ้น แต่เรายังไม่เข้าใจว่าตัว Smart City แท้จริงคืออะไร นั่นก็คือการสร้างทุกอย่างเป็น Autonomous ทั้งหมดในเมืองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ โดรน ออฟฟิศนะครับ home ระบบ ไอ โอ ที นะครับ เพื่อจะไปสู่ระบบ ไอ โอ อี แล้วอีกไม่นานเนี่ยเรากำลังจะเข้าสู่ยุค ตอนนี้เราอยู่ยุคดิจิตอลใช่ไหมฮะเราเปลี่ยนจากอนาล็อกมาสู่ยุคดิจิตอลซึ่งอีกภายในไม่ถึง ห้า ปีจากนี้เรากำลังจะเคลื่อนเข้าสู่ยุคของควอนตัมแล้วด้วยนะครับ ดังนั้นเราจะทำ digital transformation กันยังทำไม่ทันเสร็จเลย เราก็ต้องทำ transformation ด้วยการทำเป็น quantum transformation ละ
อืม
เรื่องควอนตัมอินเทอร์เน็ตเอยเรื่องของการสร้าง โครงสร้างของโลกใหม่เรื่องของ Smart City เนี่ย อันเนี้ยมันก็จะมาเกี่ยวกับสงครามโลกครั้งที่สามที่เรียกว่ารื้อร้างสร้างใหม่ในเมืองด้วยนะครับคุณแมว
อืมอืม
เพราะ Smart City มันเหมาะกับการสร้างจาก เมืองที่ไม่มีอะไรเลยแล้วสร้างขึ้นมาใหม่ ไม่ใช่จะรากฐานของเมืองเดิมครับ
แสดงว่ามันต้อง reset ก็คือต้องล้าง ล้างของเดิมให้หมด
ครับ
รื้อซากปรักหักพังออกหมดเลยกวาด
รื้อร้างสร้างใหม่
อ่ากวาดแล้วก็สร้างขึ้นมาใหม่เลย
ครับ ครับ ก็เหมือนกับคำถามว่าจะให้เกาะแมนฮัตตันเนี่ยตึกเก่าๆอยู่กันมาเป็นร้อยปีตึกโบราณเนี่ยกลายเป็นตึกที่ทันสมัยแบบในเซินเจิ้นแบบในเซี่ยงไฮ้ได้ยังไงก็ต้องรื้อร้างสร้างใหม่อะครับ
อ๋อ
นะฮะ
ค่ะ แต่อาจารย์เคยให้สัมภาษณ์เอาไว้นะ อาจารย์บอกว่าคนที่จะครอบครองโลกได้เนี่ย
ครับ
ยูต้องสามารถสร้าง Smart City ให้เป็นโมเดลให้ได้
ใช่ครับ
อ่า ฉะนั้นเนี่ยคนที่ตอนนี้ดูมี potential มากที่สุดคือจีน
ใช่ครับ
อาจารย์ยังยืนยันเหมือนเดิมไหมคะ
ยังยืนยันเหมือนเดิมครับเออ
อ่า เพราะมันเกิด DeepSeek ขึ้นมา
ครับแต่ถ้าพูดถึงจีนตอนนี้อาจจะมีนึกถึงจีนที่บ้านเราอะไรเงี้ยนะครับคงคงจะไม่ใช่นะ
ฮือฮากันทั่วโลก อ๋อไม่ใช่จีนเทา <chuckles>
นะจีนเทาบ้านเราเจอไทยดำเข้าไป
<chuckles>
<laughs> นะครับแต่โดยเทคโนโลยีระดับสูงเนี่ยอย่างบริษัทอย่าง DeepSeek เนี่ยยังมีอีกเป็นสิบบริษัทนะครับไม่ได้แค่บริษัทเดียวกำลังทยอยเปิดตัวกันเรื่อยๆ
อืม อืม อืม
แล้วก็บริษัทอย่างไบเอิร์นเนี่ยก็ทำตัว chipset ได้ ได้กมาแข่งกับไอทางด้าน NVIDIA นะครับถ้าหากเขาสามารถผลิต chipset ขึ้นมาได้และอีกมุมหนึ่งนะครับคุณเนาถ้าจีนสามารถที่จะยึดไต้หวันได้เนี่ยเท่ากับบริษัท ที เอส เอ็ม ซี กับ MediaTek เนี่ยจะกลายเป็นสัญชาติจีนนะครับไม่จะไปเปลี่ยนจากสัญชาติไต้หวันไปแทนดังนั้นตัวสินค้าเทคโนโลยีระดับสูงทั้งหมดเลยเนี่ยถ้าหากเกิดสงครามโลกครั้งที่สามขึ้นมาเนี่ยจีนจะเป็นผู้นำสหรัฐสหรัฐถึงพยายามที่จะให้ทางด้าน
อืม
ที เอส เอ็ม ซี อะครับย้ายไปอยู่ที่สหรัฐอเมริกาแล้วก็เราก็พยายามที่จะเอาตัวเทคโนโลยีสูงสุดไปแต่ว่าทางนี้ก็ยังยังไม่ยอมที่จะย้ายไปนะครับ
อืม ค่ะ
แต่ว่าไปสร้างโรงงานบางส่วนไว้ในนั้นอยู่คุณอีลอน มัสก์ก็พยายามจะเอาเรื่อง Smart Government เนี่ยนะครับเรื่องของ Smart Government เนี่ยเข้ามาทำในสหรัฐอเมริกานะครับเพื่อที่จะ
อืม
ให้เข้าสู่เมือง Smart City ในรูปแบบของรัฐบาลเลยซึ่งตอนนี้เขาเห็นว่าจีนเนี่ยได้ทำเรื่องของ Smart Government ไปค่อนข้างเยอะมากแล้วครับ
อื
ครับ
ม อ๋อ อันนี้เลยเป็นที่มาที่อาจารย์ เอ่อ จริงๆอาจารย์มาก่อนการเนอะ ให้สัมภาษณ์เราตั้งแต่ปีที่แล้ว
ครับ ครับ
ที่บอกตอนนี้สองประเทศกำลังชิงกันอยู่
ครับ
ก็คือจีนกับอเมริกา แต่อาจารย์บอกว่าเนื่องจากว่าจีนเนี่ยเขาไม่ค่อยมีเรื่องของ privacy
ครับ
ฉะนั้นเทคโนโลยีเขาไปได้ไกลกว่า
เขาไปได้ไกลกว่า
อ่า แต่สหรัฐอเมริกาไปติดเกี่ยวกับเรื่อง privacy
ใช่ครับ
อ่า มันก็เลยอาจจะถูกพัฒนาไม่ไกลเท่ากับจีน
ใช่ครับ
ฉะนั้นเนี่ยเราเห็นคุณอีลอนมัสก์มาแล้วก็รื้อใหม่หมดเลยกระทรวง
ครับ
ใช่ไหมอาจารย์ปลดคนปลดอะไรใหม่
ใช่ครับ ครับ
อันนี้คือเป็นการบอกเลยว่าเขากำลังจะเนี่ยแหละเห็นท้าทายจากจีนแล้วเขากำลังทำแบบจีนอยู่
ครับ เพราะว่าคุณอีลอน มัสก์เองเนี่ยเป็นคนที่รู้จักเทคโนโลยีจีนค่อนข้างเยอะครับเนื่องจากเทสลาจะต้องใช้ระบบ Navigator
อืม
ของเทสลาในจีนปรากฏว่าสู้ระบบของไป่ตู้ไม่ได้ตอนนี้ก็เลยต้องไปใช้ระบบไป่ตู้บนเทสลาของจีนแทนอย่างเงี้ยนะครับแล้วเขาก็ได้เห็นความทันสมัยในแต่ละ city ของของของจีนแล้วเนี่ยเขาก็คิดว่า เออมันควรจะมีแบบนี้ในสหรัฐอเมริกาบ้างนะครับแล้วจีนเป็นเมืองที่
อืม
เป็นประเทศที่ปลอดภัยที่สุดในโลกครับคุณเนา
ค่ะ
มันมีเขาเรียกว่าเป็น Camera City อ่ะทุกๆห้าสิบเมตรมันมีกล้อง
อ๋อจริงเอ่อ รู้จักทั่วไปคือ ซี ซี ที วี นะอาจารย์
ซี ซี ที วี เนี่ยแหละครับแล้ว
อา
ซี ซี ที วี มันสามารถบอกได้เลยว่าเราเป็นชาวต่างชาติเราเป็นคนจีนเราคือ
ค่ะ อ๋อ
ชื่ออะไรนามสกุลอะไรที่บ้านอยู่ที่ไหน
มัน detect ได้หมดเลย
detect ได้หมดเลยทุกทุกกล้องเลยนะฮะไม่ใช่แค่แค่เฉพาะกล้องบางตัวดังนั้นเนี่ยมันมีความปลอดภัยสูงนะครับคนจีนจึงแปลกใจมากถ้าเกิดว่าเขาไปเที่ยวที่ไหนแล้วไม่ปลอดภัยเนี่ยประเทศนั้นจะถูกแอนตี้ทันทีเลยนะครับเพราะว่าประเทศเขาปลอดภัยดังนั้นคุณอีลอน
ค่ะ อืม อืม
มัสก์ถึงพูดคำนี้อยู่เสมอบอกว่าเขาไม่อยากให้ลูกๆเขาเติบโตมาในประเทศที่มีอาชญากรรมประเทศที่มีการค้ายาเสพติดประเทศที่คนติดยาแล้วก็มีอาชญากรรมการปล้นชิงวิ่งราวและอยู่ในเมืองที่ไม่รู้สึกว่าตัวเองปลอดภัยนะครับเขาอยากจะให้เป็นแบบ
อืม
smart city ที่เป็นแบบนั้นนะครับ
อืม อืม
อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เขาพยายามจะเอาเข้าไปทำในสหรัฐอเมริกาซึ่งก็ไม่ได้ง่ายนักนะครับดังนั้นมันคงอาจจะต้องก่อให้เกิดวิกฤตเศรษฐกิจครั้งหนึ่งแล้วให้ผู้คนเนี่ยรู้สึกว่าไม่ปลอดภัยจากการปล้นชิงวิ่งราวจากการเศรษฐกิจตกต่ำครั้งนี้นะครับเราก็ใช้โอกาสตรงนี้ในการที่ทำให้สหรัฐอเมริกาเป็น
อืม
Camera City เหมือนกับจีนขึ้นมาได้ครับ
อืม ค่ะ อาจารย์คิดว่าทำทันจีนไหมคะ
คงคงไม่ทันในในในระบบที่เป็นอยู่ณปัจจุบันนะครับแต่ว่าก็ต้องทำเพราะว่าตอนนี้จีนกำลังจะไปสู่เทคโนโลยีรุ่นที่ที่ไกลกว่าสหรัฐอเมริกาแล้วครับในในระบบโครงสร้างของเมืองนะครับ
ค่ะ อืม โอ้ ตอนนี้เข้าไป ห้าจี หกจี
ตอนนี้ ห้าจุดห้าจี ในบางเมืองแล้วด้วยนะครับแล้วก็มีการทดสอบเรื่องของรถยนต์ไร้คนขับแท็กซี่ไร้คนขับแล้วนะครับเพราะฉะนั้นการที่เขาจะเป็นรถยนต์ไร้คนขับหรือโดรนส่งของแล้วล่าสุดได้มีแท็กซี่โดรนนะครับในการส่งเข้ามา
เออ ใช่ค่ะ อืม
เพราะว่าถ้า ห้าจุดห้าจี หรือไป หกจี เนี่ยมันจะทำให้การบริหารอากาศยานนะครับพวกไร้คนขับต่างๆเนี่ยมันสามารถจะพัฒนาได้ง่ายขึ้นดังนั้นตรงนี้ความทันสมัยมันเร็วแล้วคนจีนก็ตื่นเต้นกับความทันสมัยตรงนี้อยู่แล้วด้วยนะครับแล้วก็เปิดรับได้ง่ายซึ่งซึ่งแตกต่างจากฝั่งฝั่งยุโรปแล้วก็ฝั่งทางด้านอเมริกาครับ
อืม อืม โอ้อาจารย์คำว่าควอนตัมใครจะไปได้ไกลกว่ากันระหว่างจีนกับสหรัฐอเมริกาคะเพราะนั่นมันจะไปไปสู่
อืม
เอ จี ไอ แล้วซึ่งมันเหมือนมนุษย์แล้วอะหรืออาจจะฉลาดกว่ามนุษย์ด้วยซ้ำ
ใช่ครับ ครับถึงถ้าไปถึง เอ จี ไอ เนี่ยมันมันจะฉลาดกว่ามนุษย์แล้วแล้วถ้ายิ่งประมวลผลด้วยควอนตัมด้วยเพราะ
อืม
Smart City จำเป็นต้องใช้ควอนตัมในการประมวลผลนะครับในการบริหาร City ทั้ง City เลยเพราะว่ามันมีแอปพลิเคชันที่มีรายละเอียดค่อนข้างเยอะมากครับ
อืมค่ะพยายามใครที่ดูหนังฮอลลีวูดเนี่ยพยายามจินตนาการไปนะคะอาจารย์เพราะจริงๆที่อาจารย์เล่าเนี่ยนะว่า
ครับ
เอ่อ ภาพยนตร์ที่เขาสร้างมาเนี่ย
ครับ
ทุกอย่างมันเดินตามที่เขาสร้างเลยนะแสดงว่ามนุษย์คนเขียนบทเนี่ยเขาก็มีจินตนาการแบบนี้เหมือนกัน
ครับ ก็ก็มีจินตนาการแบบนี้
ใช่ไหมคะต่อไปโลกเราก็คือจะเป็นโลกที่บางทีก็ไม่รู้ว่าอันนี้มนุษย์หรือว่าเป็นหุ่นยนต์ก็ไม่รู้นะอาจารย์
เรา
ที่ทำแทนเราข้างหลังอะ
จากนี้ไปอีก ยี่สิบ ปีเนี่ยเราจะต้องอยู่กับ robot แล้วครับเราเดินเดินอยู่ก็จะมี
ค่ะ
robot เดินอยู่กับเราแล้วก็ที่บ้านเราก็จะอยู่กับ robot เนี่ยโดยเฉพาะเรื่องการศึกษาเรื่องของแม่บ้านเรื่องของการดูแลสุขภาพต่างๆเนี่ย
เรื่องสุขภาพ อืม
robot จะเข้ามามีบทบาทนะครับพวก Human Droid
อืม
นะครับแล้วก็ตัวผมจะเรียกว่าเป็นจาวิสจะเข้ามาอยู่ในบ้านแล้วก็บริหารจัดการระบบ
ค่ะ อืม
ไอ โอ ที ระบบ ไอ โอ อี ที่บ้านอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ แต่สิ่งที่อาจารย์พูดให้เราฟังเนี่ย เราเข้าใจว่ามันจะเป็นภาพหลังจากที่เกิดการรื้อร้างสร้างใหม่
มันเป็นไปคู่กันไปเรื่อยๆครับคุณนาวแล้วก็ถ้ารื้อร้างสร้างใหม่เนี่ยมันก็จะทำให้ทุกอย่างเนี่ยเกิดขึ้นมาแบบสมบูรณ์แบบทันทีเลยครับ
ใช่ไหมคะอาจารย์ ค่ะ อืม แต่ตอนนี้มันคู่ขนานกันไป
มันคู่ขนานกันไป
อ่า แต่ถ้าสมมติว่ามันเกิดสงครามโลกครั้งที่สามขึ้นปุ๊บเนี่ยล้างใหม่เนี่ย
ครับ ครับ
คราวนี้คนที่จะขึ้นมาเนี่ยคือคนที่ครอบครองเทคโนโลยีที่อย่างอาจารย์บอก
ใช่ครับใช่
ถูกไหมฮะ ไอ้ Smart City เนี่ยแหละ
ที่ยิ่งสำคัญกว่านั้นคือเขาจะเป็นคนกำหนดข้อกฎหมายค่ามาตรฐานต่างๆนะครับเพราะตอนนี้เราใช้มาตรฐานของสหรัฐอเมริกามาตรฐานของยุโรปเพราะเขาชนะสงครามโลกครั้งที่สองนะครับแต่ตอนถ้าหลังจากนี้ไปเนี่ยใครเป็นผู้ชนะก็จะเป็นคนกำหนดค่ามาตรฐานค่ากฎหมายค่า
ค่ะ อืม
regulator ต่างๆขึ้นมาครับ
อืม เข้าใจแล้วอาจารย์ว่าทำไมสหรัฐอเมริกาบอกฉันต้องประกาศสงครามก่อน
ใช่ครับ
ต้องทำสงครามโลกครั้งที่สามก่อน
ใช่ครับ
ใช่ไหมนะไม่นั้นเขาจะเป็นคนที่เขียนกฎหมายโลกไม่ได้
ครับ เรื่องเขาเขาจะครอบครองโลกแบบเดิมที่ผ่านมาไม่ได้นะครับ
อา
ครับ
ค่ะ และไอ้สิ่งที่เราเห็นที่เขาทำอยู่ปัจจุบันเนี่ย ที่ประกาศเรื่องของภาษีเนี่ย
ครับ
มันเป็นตัวจุดชนวน
ครับ
ให้เกิดความวุ่นวาย แล้วก็นำไปสู่เรื่องของความโกลาหล
ต้องใช้คำว่ากดปุ่มนิวเคลียร์ทางเศรษฐกิจเลยครับ
เพื่อไม่ให้พลาดทุกข้อมูลและข่าวสารด้านการลงทุน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ทุกช่องทางของ Money Chat นะคะ